แดงสวย แดงสวย ต้นคริสต์มาสนะคะ ต้นคริสต์มาสพอยเซสเทีย นู่น สวยงาม สวยงามนะคะ ใบประดับสีแดงสดใสนะคะ ไม้ประดับยอดนิยมในช่วงเทศกาลคริสต์มาส ยังไม่ถึงคริสต์มาส แต่ว่าใกล้ๆ นี้ก็จะถึงเทศกาลแล้วนะคะ ท่านผู้ชม เอาดอกไม้มาให้ชมนะคะ เป็นต้นคริสต์มาสนั่นเอง ต้นคริสต์มาสพอยเซสเทีย สดใสนะคะ นำเสนอค่ะ คลิปวิดีโอเนี้ยนะคะ นำเสนอต้นคริสต์มาสนะคะ นี่ต้นคริสต์มาสจะมีใบสีแดงสวยนะคะ แล้วก็จะมีเกสรอยู่ตรงนี้นะคะ เนี่ยใบเนี่ย อุ้ย กำลังสวยกำลังงามเลยพอดีนะคะ เนี่ยท่านผู้ชมค่ะ เตรียมหาประดับบ้านประดับตกแต่งไปเลยนะคะ นี่ก็กันยาใช่ไหม กันยา ตุลา พฤศจิกา อุ้ย ไม่กี่เดือนเองนี่ก็จะใกล้ถึงเทศกาลคริสต์มาส คุลิกานำพานำชมนะคะ กับต้นคริสต์มาสนะคะ วันนี้ เอ้ย แปลงนี้ทั้งแปลงนะ ก็จะเป็นต้นคริสต์มาสเลยนะคะ เนี่ยน้องอ่ะสมบูรณ์นะคะ สวย มีเกสรนะคะ มีเกสรสวยงามนะคะ เดี๋ยวจะพาชมอันนี้ก่อนนะคะ นี่นั่นเองนะคะ เดี๋ยวจะดูกระถางนะว่ากระถางใหญ่หรือกระถางเล็กนะคะ เดี๋ยวจะพาชม อุ้ย กระถางก็ไม่ใหญ่นะคะ เนี่ยกระถางเล็กนิดเดียวเองนะคะ แต่ว่านี่ต้นความสมบูรณ์ของน้องเนาะมีเยอะนะคะ เนี่ยเลยได้ออกดอกออกใบแบบแดงสวยงามเนี่ย แปลงทั้งแปลงเลยนะคะ สวยงามจริงมากเลย ว้าวว้าวว้าว นี่แหละคลิปวิดีโอนี้คุริการนำเสนอนะคะต้นนี้ก็จะเป็นต้นคริสต์มาสนั่นเองนะคะ โอ้ สวยงามนะคะ อุ้ย ตรงนี้อะไรคะ แปลงนี้ แปลงชื่ออยู่ไหนนะ ก็น่าจะเป็นชวนชมหรือเปล่า โอ้โห ดอกอะไร อ่ะ ชมความงามของน้องไปก็แล้วกันนะ อันนี้คือผลพลอยได้นะคะ นี่สวยสวย อุ้ย ดอกตูมเพียบเลย ดอกตูมสวยงามนะคะ เนี่ย ดอกตูม เดี๋ยวต้องไปหาชื่อก่อน อ่ะ ชมความงามของน้องไปก่อนนะคะ เพื่อนๆค่ะ ท่านผู้ชม นู่น สวยสวย สวยมากๆ เลยนะคะ อันนี้ก็จะคุ้นเคยนะ คุ้นเคยนะ เดี๋ยวดู อันนี้มีชื่อ มีชื่อ เดหลีใบมัน อ๋อ อันนี้เดหลีใบมัน โอเคนะคะ อันนี้ก็พาชมนะคะ นี่ไปข้างหน้านู่นก็จะมีดอกไม้เยอะแยะเลยนะคะ โอเคนะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ เน้นที่ต้นคริสต์มาสและก็น้องๆ อีกสายพันธุ์นะไม่มีชื่อ ดอกอะไรนะ เดี๋ยวขอชมเนาะมีป้ายอยู่หรือเปล่านะอ๋อมีชื่อบอกอะชมความงามของน้องก็แล้วกันนะคะ โอเคค่ะ คลิปวิดีโอนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ นี่ให้ดูจุจุอีกทีหนึ่ง สวยงามสวยงาม